สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอม คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันพุธที่สิบแปดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผักกาดหอมให้ชื่อว่าจุดจบรัฐธรรมนูญปราบโกง เนื้อหาใจความเริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องยอมรับนะครับว่าแม่หนักกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ คือดูทรงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้านำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ประเด็นที่จะถูกเด็ดหัวคือกระบวนการตรวจสอบนักการเมือง ย้ำนะครับกระบวนการตรวจสอบนักการเมือง จะแก้ไขจะดูแลตรงนี้ จนรัฐธรรมนูญเนี่ยกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่ยากต่อการเอานักการเมืองเข้าคุกเลยนี่คือวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยครับ ก็ดูเอาเถอะครับหลังจากที่ชูศักดิ์สิรินิลซึ่งเป็นนักกฎหมายมือหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยประกาศ ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ขอไปกำหนดนิยามคำว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และจริยธรรม ของนักการเมืองเอง โดยอ้างว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีนายกเศรษฐาเนี่ยครอบจักรวาลมากเกินไป ลองฟังดูนะครับชูศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งเรากำลังยกร่างอยู่เข้าใจว่าใกล้จะเสร็จแล้ว มีอยู่ทั้งหมด สี่ถึงห้า มาตราด้วยกัน โดยจะกำหนดกรอบกฎหมายให้มีความชัดเจนไม่ต้องไปตีความอะไรมาก ขณะที่ฝ่ายค้านก็กำลังพิจารณายกร่างกฎหมายเรื่องนี้เช่นเดียวกัน แต่ละพรรคจะต่างคนต่างยื่นร่างเข้าสภาแล้วจึงไปว่ากันในการพิจารณาของรัฐสภา สมมุติว่าคุณอ่านรัฐธรรมนูญไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งไม่ทราบว่าตีความว่ายังไง จึงอยากจะกำหนดให้ถ้าหากใครถูกร้องหรือระหว่างถูกฟ้องในชั้นศาลว่าฝ่าฝืนจริยธรรมซึ่งจะทำให้การตีความเนี่ยชัดเจนมากขึ้น นี่เป็นซุ้มเสียงของชูศักดิ์สิรินิลซึ่งเป็นมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะครับ โดยรวมคืออะไรครับ โดยรวมคือชูศักดิ์ในนามของพรรคเพื่อไทย ต้องการให้นักการเมืองเป็นผู้กำหนดนิยามเอาเองว่าอะไรคือคำว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ กำหนดเองว่าอะไรคือการกระทำขัดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงอยากจะให้นักการเมืองกำหนดกันเอง จบเฮครับถ้าเป็นแบบนี้อ้าปากเนี่ยก็เห็นลิ้นไก่แล้วนะครับสุดท้ายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบจะเป็นเพียงแค่เศษกระดาษแล้วทำอะไรกับนักการเมืองไม่ได้เลย นี่เป็นประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยจะขอแก้ไขเนี่ยคือการลงมติขององค์กรอิสระโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ชูศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ความคิดเรื่องสำคัญใหญ่ๆใช้เสียงข้างมากธรรมดาทั่วไป ยกตัวอย่างกรณีนายกเศรษฐาที่พ้นจากตำแหน่งด้วยมติศาลรัฐธรรมนูญห้าต่อสี่เสียงซึ่ง เราก็ใช้วิจารณญาณคิดดูว่าเรื่องใหญ่แบบนี้เนี่ยควรหรือไม่ ดังนั้นจึงมีแนวความคิดว่าให้มติมากขึ้นหน่อยจะดีไหมซึ่งเรื่องนี้กับเรื่องจริยธรรมให้ชัดเจนจะทำไปพร้อมๆกัน ชูศักดิ์สิรินิลจากพรรคเพื่อไทยว่าเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ประกาศหอมบอกว่าไอ้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างเงื่อนไขให้ตรวจสอบนักการเมืองยากขึ้นอีกนะครับ ชูศักดิ์คงจะหมายถึงกรณีการถอดถอนเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ควรจะใช้มติศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากเด็ดขาดอย่างเช่นเก้าต่อศูนย์อย่างนี้หรือไม่ก็หกต่อสามอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ นี่แหละครับมันคือผลของการให้นักการเมืองขอที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันเข้าข่ายที่ว่าชนชั้นใดออกกฎหมายก็จะออกเพื่อชนชั้นนั้นคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ของตนเอง นี่เป็นวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ แต่พรรคส้มเนี่ยไวกว่าครับ ไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประธานสภาแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยเห็นแล้วก็น่าตกใจเหมือนกัน จะให้มีการยกเลิกอำนาจของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในการสอบจริยธรรมของสสครับ ยกเลิกอำนาจสอบจริยธรรมสสนะครับ ร่างแก้ไขนี้เนี่ยนะครับเสนอขึ้นไปในขณะที่มีสสของพรรคประชาชนถูกร้อง ให้สอบจริยธรรมกรณีร่วมกันยื่นร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจะไม่ให้ถูกมองว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนยังไงล่ะครับทำเหมือนกับจะมีจริยธรรมแต่มันไม่ใช่หรอกครับคือกลัว ว่าจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอีกข้อหาหนึ่งถ้าเกิดฟังจากปากของปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล ประธานวิปฝ่ายค้านจากพรรคส้มเนี่ยยิ่งน่ากังวลหนักเข้าไปอีก ปกรณ์วุฒิบอกว่าอย่างนี้ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราฉบับล่าสุดที่เสนอเนี่ยเป็นรายละเอียดเรื่องจริยธรรมทั้งระบบเลยผมจำรายละเอียดไม่ได้นะครับว่ามีกี่มาตรา เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยเกี่ยวข้องหลายมาตราด้วยกันรวมไปถึงเรื่องการใช้อำนาจขององค์กรอิสระที่ตัดสิน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นนามธรรมมากเกินไป ปกรณ์วุฒิพูดเอาไว้อย่างนี้แหละครับตกลงแล้วเนี่ยพรรคส้มต้องการจะสร้างจริยธรรมทั้งระบบขึ้นมาใหม่เลยครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ ถ้าเอาอย่างนั้นเนี่ยนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าพรรคการเมืองที่ไม่เคยยึดรากเหง้าของชาติเนี่ย พรรคการเมืองที่ไม่สนใจวัฒนธรรม พรรคการเมืองที่ไม่สนใจเรื่องของประเพณีดั้งเดิม พรรคการเมืองที่ผู้นำจิตวิญญาณบอกว่าไม่ต้องไปเรียกมาละไอ้ลุงป้าน้าอาเนี่ยแต่ให้ใช้คำว่าคุณกับผมเท่านั้น แล้ว จริยธรรมของพรรคการเมืองแบบนี้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงล่ะครับ สรุปแล้วพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญและก็ปปช.โดยตรง ต้องการจะตัดแขนตัดขาองค์กรอิสระทั้งสององค์กรนี้เพราะเห็นว่ามีอำนาจมากเกินไปฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ย จึงไม่ใช่การแก้ไขเพียงเล็กน้อยไม่กี่มาตราเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นการแก้ไขครั้งใหญ่แก้ยกหมวดเลยแต่จะสำเร็จหรือไม่คำตอบคือมีโอกาสสำเร็จสูงพอสมควรถ้าหากว่าทำประชามติผ่านย้ำนะครับ ถ้าทำประชามติผ่าน เพราะว่านักการเมืองส่วนใหญ่ เอาแค่พรรคเพื่อไทยกับพรรคส้มเนี่ยก็เกือบครึ่งรัฐสภาไปแล้วนะครับ บวกกับพรรคร่วมรัฐบาลบวกกับสวฝักถั่วเข้าไปอีกบนเงื่อนไขที่จะต้องมีเสียงสวหนึ่งในสามหรือหกสิบเจ็ดคนฝ่ายค้านร้อยละยี่สิบ จำนวนเสียงครึ่งหนึ่งของสองสภาที่ใช้ลงมติเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญอยากจะแก้ประเด็นไหนจิ้มได้เลยครับ เขาเห็นช่องแล้วนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะแก้ได้ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ อย่าไปคาดหวังเลยครับว่าพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะคัดค้านเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนแต่มันตรงกันข้าม พรรคเหล่านี้จะสนับสนุนอีกต่างหาก สรุปได้ว่าในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนักการเมือง สมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยคนอาจจะเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันเกือบทั้งหมดเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีผลประโยชน์ร่วมกันยังไงล่ะครับ ศาลรัฐธรรมนูญกับปปช.จะถูกริบอำนาจไปถูกจำกัดขอบเขตการตรวจสอบนักการเมืองให้น้อยลงส่วนหนึ่งคือการแก้แค้นของนักการเมือง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เกรงว่าจะถูกเล่นงานในอนาคตนั่นแหละครับเหตุผลที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ